เอาผู้ที่ล่ะ มัน มันดังคล้ายๆคล้ายๆอันนั้นไหมพี่น้อง เจ้านึกภาพออกบ่ ตรงคาบูมันที่มี มันมีกระเดื่องตรงที่ว่า พับปั๊มมันกดลงไปนะ นะครับ คล้ายๆว่ามันที่ กดถึงแน่บ่ถึงแน่ผมสงสัยว่าตรงกระเดื่องตรงนั้นน่ะมันมันสิเสียหาย แต่ว่าที่สันนิษฐานถือบ่ดอกว่าเดี๋ยวผมจะลองถอดเบิ่งถอดเอาคาบูเบิ่งก่อนครับ ไป นะครับ มาลองเบิ่ง เดี๋ยวก่อน ตั้งกล้องก่อนครับ โอเคอ่ะประมาณนี้เนาะ มา เบิ่งผมสันนิษฐานถือบ่ เดี๋ยวถอดกรองอากาศมาเดี๋ยวผมจะถอดคาบูเบิ่งครับผมสงสัยระบบคาบูครับ สงสัยว่าไอ้ตรงไอ้ตรงกระเดื่องมันสีบินหรือเปล่าหรือว่ามันมีปัญหาอย่างหรือเปล่า อ่า เจ้าของเครื่องเบิ่งคลิปนี้นะที่หูนะว่าเครื่องเครื่องไผเนี่ย <laughs> ครับ ที่ว่าเจ้ามาซ่อมบ่มีฝาครอบมากครับมีแต่กรองอากาศตัวนี้มาเลย แล้วก็หัวเทียน ก็มาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ กระดาษที่หูว่าเป็นเครื่องไผเนาะ อืมจำได้ตัวเครื่องของ เดี๋ยวเบิ่งกันหน่อยครับนี่ด้านหน้าครับ นี่ด้านหน้าเพิ่นสิใส่แนวเหล็กเฮ็ดมาแบบนี้ครับอ่า จะเสียงดังให้เด้อพี่น้องเพราะว่าให้สร้างจาริงซองเขาเฮ็ด อ่าเฮ็ดแนวว่างของให้ผมครับใส่ลูกมูลเกียร์ตัดเหล็กนะครับเนาะ อ่ะครับเดี๋ยว ถอดเทียนมาเนาะ ถอดมาครับ ต่อไปเราก็ถอดไอ้โครงหลังคาเนี่ยออกครับดึงมาเลย มา ผมจะลองดูคาบูซิ ผมสันนิษฐานถือบ่หรือว่าผมเดาผิด แต่ว่าตามประสบการณ์ที่ผมสอบเครื่องมาตามหูฟังบ่น่าผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำคาบูตัวในเลย ลองเนาะพี่น้องเนาะคันบ่แม่นก็ กับเบิ่งหมู่อื่นเนาะ ครับก็ใช้ปัญหาเนาะ ตัวนี้ก็ใส่เป็น ประแจหัวทอกนะครับนี่ เครื่องนิเวศหกหกแปดแปดไอนี่อ่าน็อตส่วนร่วมมากๆมันจะเป็น เป็นหัวทอกหมดเลยนะครับ อ่า ก็ถอดสายออกมา ใส่น้ำมัน เป็นมืดๆนี่ด้วยครับ รู้สึกว่าอากาศเพิ่มคือยังฝนจะตก ต่อมาครับพุ่งบ่โอ้น้ำมันพุ่งครับ เอ่อน้ำมันพุ่งมันมีวิธี อีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเจ้าบ่อยากเอาหัวนอนมามาอุดเจ้าก็เปิดตัวนี้นะครับ เปิดให้อากาศมันออกก่อน เปิดที ให้อากาศให้อากาศเข้าไปในถังก่อนครับ แล้วก็มือฝั่งนี้ก็คายออกแบบนี้ครับก็ปิดปิดไว้ขึ้น นะครับมันมีอีกมันมันมีวิธีอยู่ นี่ครับมันก็ว่างกันไปนะครับ มันก็เศร้าพุ่งแล้วครับนะ แต่ว่าหรือว่าเจ้าจะเอาน็อต เอาน็อตมาอุดนี่ก็ได้ครับ มันสามารถให้ได้ทุกวิธีแหละนะครับแล้วแต่ถนัดแบบนี้ก็ได้คือกัน พูดไปที่ก่อน หรือว่าที่เทน้ำมันออกจากถังก็ได้นะหรือบ่เทก็เฮ็ดแบบผมนี่อ่ะโอเค พอโดนแล้วมันสิโดนเนาะ มาถอดมือครับ ถอดออกมาดูครับถอดออกมาดู ถอดนี่มาครับแฟบนี่ แล้วก็ถอดไอ้ ขาคันเร่งตัวนี้ครับ แบบนี้ครับออกมาแล้วโอเค ต่อไปเราลองมาแกะคาบูดูด้านในกันครับ มาผมสีเบิง ผมสีลองเบิงว่า ผมสันนิษฐานถูกต้องหรือเปล่า ผมมีถอดแค่ฟังเดียวฟังนี่นะครับฟังนี่ว่าผมสงสัยนะเนี่ยฟังนี่ฟังนี่ผมสิบ่ถอดถอดเบิ้งฟังนี่จะฟังเดียวนะ มาผมใช้เป็นไขควงหัวแฉกครับ ถอดมาเลย มาเบิ่งกันครับ มันดังอ๋อ คือยังมันตกหลุมไหมเจ้าเคยขี่มอเตอร์ไซค์ตกหลุมป่ะ นั่นละอาการคล้ายๆกันเลยครับมันดังอ้อ ออกที่ไหน <laughs> บอกเสียงคือออกออกกันนะว่ะ <laughs> คล้ายๆว่ามันสะดุดนะครับเสียงเครื่องมันสะดุดไหมพี่น้องอืม อ่ามันสะดุดคือว่าน้ำมัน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 ไหลบ่สะดวกไงครับ ไอ้ตัวไอ้ตรงบาปั๊มที่ว่ามันเป็น นอๆมากนะครับนะ มันมันดันเข้าไปในร่องร่องทีนะครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนถอดออกแล้วผมจะอธิบายฟังทีนึงครับบอกทีเว้นภาพหรอกเนาะ ผมอธิบายฟังทีนึง อ่าถอดมาดูครับ อืม อ่าโอเคครับผมเอาผ้าปั๊มมาเลยครับ แกะมาเลยผ้าปั๊มกระบู ปึ๊บ เอาละเอาละ นั่นไงนั่นไงครับแม่นคือผมว่าบ่เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อเดี๋ยวมาว่างผ้าปั๊มก่อน ผมสีเบิ่งผมเห็นสาเหตุมาแล้วครับ พยานเบิ่งเบิ่งไกลๆครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยมันขาดครับเห็นบ่เนี่ย เนี่ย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  เห็นชัดบ่ นั่นเห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับให้กล้องโฟกัสก่อน นั่นนะครับนั่นละนั่นละละมันขาดเห็นบ่นะมันแหว่งครับเนี่ยมันแหว่งตรงนี้ครับเนี่ย ครับ ก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนคาบูทั้งลูกเลยเลยครับเนี่ยเปลี่ยนใหม่อะไรตัวนี้ผมบ่มีมันมันบ่มีแยกขายมาครับเนาะ หาบ่ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ดีกว่าเดี๋ยว